สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศยามเย็นนะคะ ของที่ดินอยู่ชิดติดถนนลาดยางของ ยี่สิบสอง องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่หน้าแปลง พี สิบ ค่ะ และ พี สิบเอ็ด พี สิบสอง นะคะ คือแปลงที่ว่างตอนนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ แปลงละ สี่ร้อย ตารางวา ราคาตารางวาละ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจต้องรีบเลยนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ อยู่ชิดติดถนนลาดยางแบบนี้นะคะ พื้นที่นะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ ทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะ ท้ายแปลงก็มีลำรางนะคะ มีน้ำเพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีนะคะ ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยค่ะ หรือจะทำธุรกิจก็ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ก็ปรับถมดินแต่งแปลงให้สวยงามตามสไตล์ของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ สนใจนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ที่ดินอยู่ชิดติดถนนลาดยางของ ยี่สิบสอง องครักษ์นครนายกนะคะ อยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ ใกล้โรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ